ดีเซล ชาโค วันนี้พาเด็กๆมาอาบแดดนะคะ อันนี้แดดดี ดีเซลครับ ชาโค ฮัลโหล นี่เขากำลังดีใจนะคะทุกคน น้องดีเซล ตัวนี้ชื่อดีเซลครับ ดีเซล สวัสดีหน่อยครับ ชาโคนะคะ สองตัวนี้ วันนี้แดดดี พาเด็กๆมาอาบแดดครับ สนมากนะคะ สองตัวนี้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์นะคะ เดี๋ยววันนี้บาวก็นำน้องไก่สยามนะคะ ออกมาจากกระโจมนะคะ ต้นนี้นะคะ ไก่สยามต้นนี้ก็มีอายุแล้ว เก้า เดือนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตอนนี้เขาก็มีหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะบาวก็จะทำการแยกหน่อผ่าหัวไก่สยามนะคะ นี่ ใครที่ ยังไม่มีแล้วก็ชอบไม้สไตล์แบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เขาเป็นบอนด่างนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบของเขาก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นพื้นใบที่ไม่เรียบนะคะ ขรุขระแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีจุดสีแดงนะคะ เข้มๆแบบนี้กระจายอยู่ทั่วๆใบเลยนะคะ ทุกคนสวยมากนะคะ หูของใบนะคะสองข้างนะคะ เท่ากันสวยเชิดมากนะคะ แล้วก็รอยฉีกของหว่างหูนะคะ ไม่ลงถึงสะดือนะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้แล้วก็สะดือของเขาจะเป็นสีแดงเข้มๆออกไปทางดำนะคะ เส้นกระดูกสีแดงเข้มชัดสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วมาดูความด่างของเขานะคะ ความด่างก็จะเป็นด่างเขียวนะคะ เทานะคะ แล้วก็เป็นพื้นใบสีแดงนะคะ โดนแดดดีๆนะคะ เขาจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ทองๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ แล้วใบแก่ของเขานะคะ เวลาที่แก่ตัวไปเขาก็จะไล่สีออกไปเป็นสีขาวนะคะ พื้นใบสีแดงเส้นกระดูกชัดๆนะคะ ความด่างสวยงามก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วมาดูนะคะ ก้านนะคะ ไก่สยามจะเป็นไม้ก้านดำนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ โตไวมากๆนะคะสำหรับไก่สยามต้นนี้เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามา แยกหน่อผ่าหัวไก่สยามต้นนี้กันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไก่สยามต้นนี้นะคะ ผสมโดย อาจารย์วันลบนะคะ ถือสิทธิ์โดยน้องเต้ยกันตพงศ์บอลศรีนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะบาวก็จะทำการมาแยกหน่อผ่าหัวน้องไก่สยามต้นนี้นะคะ ทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ปูนแดงนะคะ ทุกคน ปูนแดงนะคะ เอาไว้แต้มเวลาที่เราแยกหน่อนะคะ แต้มหัวเขาเนาะ กันเชื้อรากันเน่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารส้มนะคะ ทุกคนเอาไว้แช่ชิ้นผ่าหัวนะคะ ตอนที่เราผ่าหัว อ่า ล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ผ่าหัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารส้มนะคะ ทุกคน มาดูวัสดุเพาะชำกันบ้างนะคะ วัสดุเพาะชำก็จะเป็นนี่นะคะ ทุกคน เป็นเราใช้เป็นหินภูเขาไฟนะคะ ใช้เป็นไซส์เล็กสุดเลยนะคะ หินภูเขาไฟเนาะ นี่ อันนี้ก็แช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้น้ำแบบใสกิ๊กเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ความชื้นเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเราแช่น้ำนะคะ เขาก็จะหินภูเขาไฟเขาก็จะอุ้มความชื้นได้ดีเนาะ ทิ้งไว้สักคืนนะคะ แล้วก็เช้ามาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้น้ำเขาใสเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำออกให้หมดนะคะ นี่บาก็จะวางความสูงไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ หรือสองนิ้วก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่บาเอาไว้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ นิ้วหนึ่งสองประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์เพาะชำที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแยกหน่อผ่าหัวกันอีกทีนึงนะคะ ทุกคน <laughs> โอเค อุปกรณ์ตรงนี้ก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ ครบแล้ว เดี๋ยวเรา ลืมไปเลยนะคะ แล้วก็อีกนะคะ อุปกรณ์สำคัญอีกสองอย่างนะคะ ที่จะต้องมีนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็นมีด เป็นมีด บาวใช้เป็นมีดแกะสลักนะคะ อันนี้เอาไว้แงะหน่อนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หรือว่าใครจะเป็นมีดที่อะไรก็ได้นะคะ ที่เล็กๆคมๆบางๆนะคะ ทุกคนก็อันนี้บาวเอาไว้ เอาไว้สำหรับแงะหน่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบมีดโกนนะคะ ทุกคนใบมีดโกนนะคะ เอาไว้สำหรับผ่าหัวเนาะ เขาจะคมๆบางๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับ เอ่อ การผ่าหัวที่ไม่ล้มจอมนะคะ ทุกคนเราจะผ่าแบบไม่ล้มจอมนะ ผ่าสดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหัวสดเขาก็จะแบบกรอบนะคะ ทุกคนเราจำเป็นจึงต้องใช้แบบมีดโกนบางๆเลยนะคะ ช่วยนะ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้หัวเขาลั่นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ช่วยได้เยอะนะคะสำหรับมีดโกนเนาะ โอเคสำหรับอุปกรณ์ก็ครบแค่นี้แล้วนะคะ มาค่ะทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ได้เวลาแยกหน่อผ่าหัว เดี๋ยวเรามาเช็คหัวน้องไก่กันก่อนนะคะ ทุกคนว่าขนาดหัวเขาจะ ประมาณไหนเนาะ <laughs> สวยมากนะคะทุกคน เลี้ยงนี่ก็เลี้ยงด้วยความรักนะคะ ทุกคนไก่ต้นนี้มาค่ะทุกคนก็เริ่มมืดนิดนึงนะคะ แสงก็จะมืดนิดนึงเนาะไม่เหมือนตอนฝนก็ตกด้วยนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศเป็นใจมากนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับการแยกหน่อผ่าหัวมากๆนะคะ ก็ถ้าเราแยกหน่อฝาผ่าหัวตอนฝนตกนะคะ อากาศเขาก็จะชื้นนะคะ มีความชุ่มชื่นเนาะทำให้ไก่ไม่ทำให้บอนสีเราไม่เฉานะคะ ทุกคนนะ มีความชุ่มชื่นเนาะสดชื่นนะนะประมาณนั้นแหละค่ะ อากาศไม่ร้อนมากเขาชอบแบบนี้ สวยงามนะคะ สวยมาก ไปลงมือได้เลยค่ะ เช็คหัวน้องไก่กันนะคะ มืดไหมคะทุกคน พอดีฝนตกนะคะ ฟ้ามืดมากเลยแล้วก็เย็นแล้วด้วยนะ มันก็เลยมืดไปกันใหญ่ อืออุ้ยรากเดินดีเนาะเดี๋ยวมาเช็คหัวกันนะคะ มาเช็คหัวกัน รากเดินดีมากเลยนะคะทุกคน จะมีหัวไหมเอ่ย น่าจะห่วงหน่อพอสมควรเพราะว่าเราก็รอตั้งนานนะ มีแค่หน่อเดียว <laughs> ก็ว่าน่าจะขึ้นหลายๆหน่อสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ มืดไปนะคะจริงๆต้องฉีดน้ำนะ โอ้ นี่หน่อเขาใหญ่มากแล้วนะคะทุกคน เราก็รอว่าเขาจะมีน้องมาอีกสักต้นสักหน่อหนึ่งไหมอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะหน่อไม่ น่าจะหัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ เพราะว่าโคนเขาเล็กนะคะ โคนเขาเล็ก นี่นะคะ เราเจอหน่อแล้ว เออ เจอหัวแล้วนี่นะคะทุกคน ดูเช็คดูก่อน นี่นะคะ เราจะเจอหัวแล้ว ดูดิว่าหัวจะประมาณไหน นี่นะคะ หัวเขาไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน เดี๋ยวเบาขอไปล้างน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวไปล้างรากเขานิดนึงก่อน นี่นะคะทุกคนบาวไปล้างดินออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะแบบ เขากรอบมากเลยนะคะ เคี่ยวเอ่อหน่อเขาก็เลย หักเปาะเลยนะคะ มันเพราะว่ามันกรอบเนาะ อันนี้บาวจะผ่าแบบ ไม่ล้มจอมเขานะคะ ทุกคน นี่นะคะ หักแล้ว หักก็ออกเลยไม่ต้องใช้มีดอะไรตัดเลยนะคะ นี่ก็รากก็ติดมาเยอะ แต่ว่า หัวติดมาด้วยหน่อยนึงนะคะ หน่อยนึง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแต้มปูน แต้มปูนเอ่อ แดงไว้หน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวเราหาปูนแดงก่อน กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหาปูนแดงแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ หน่อของเขา ไก่สยาม เดี๋ยวเราจะทำการแต้มปูนแดงไว้ที่ หน่อของเขาก่อนนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ผึ่งให้หน่อเขาแห้งเนาะ นี่แต้มปูนแดงไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน่อไก่สยาม เดี๋ยววางน้องไว้ก่อน ขอจิ้ม นี่นะคะ ทุกคนบาวจิ้มจอมเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ <laughs> ถือโทรศัพท์มันมือเดียวเนาะ ก็นี่นะคะ มันหลุดตุ๊ดไปเลย เดี๋ยวบาวขอวางอันนี้ไว้ก่อน ขอวางหัวเขาไว้ก่อน ก็ เดี๋ยวจะเหลือจอมมีรากติดมานิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวบาวก็จะทำการ อ่าไปล้างยางตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแต้มปูนแดงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเบาไปล้างยางออกแป๊บนึง อืม เดี๋ยวเมื่อกี้ไปล้าง ยางออกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการ แต้มปูนแดงไว้ก่อน กันเน่านะคะ ทุกคน กันเขาเน่าเนาะ แต้มปูนแดงไว้ก่อน อ๋อไม่ใส่ถุงมือนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ใส่ถุงมือก็เคยผ่าไปแล้วมันก็ บอกไม่แพ้นะคะ เดี๋ยวให้เขาแห้งก่อน วางผึ่งไว้ให้เขาแห้งก่อน อันนี้ ก็วางไว้กับแม่เขาแล้วกัน ให้เขาแห้งก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดการกับหัวตรงนี้นะคะ เอารากออกให้หมดเลย นี่นะคะ หัวก็จะประมาณนี้ ไม่ใหญ่นะคะ ทุกคนหัวไม่ใหญ่นะ ไก่สยาม หวงเขี้ยวหวงหน่อมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารากตรงนี้ออกให้หมดก่อนแล้วกันนะคะทุกคน นะคะ ก็ค่อยๆนะ เพราะว่าหัวเขากรอบมากๆนะคะ กรอบมากๆ จริงๆต้องมี มีมีดที่บางกว่านี้หน่อยนะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นใบมีดโกนแทนแล้วกันนะคะ มันคมดี แต่ต้องเบาๆนะคะทุกคน ต้องเบาๆมือเบาๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวไปโดน ตรงชิ้นหัวเขานะคะ เดี๋ยวแตก นี่นะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเอาออกแบบนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องใช้มีดที่ คมๆบางๆที่สุดนะ อันนี้เบาใช้มีดโกนนะคะทุกคน ค่อยๆลิดรากเขาออกนะคะ พยายามไม่ให้โดนเปลือกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขากรอบมากเนาะ เพราะว่าเราผ่าแบบผ่าแบบสดเลยนะคะ ผ่าแบบไม่ล้มจอมนะคะทุกคน แบบเก็บจอมเขาไว้เนาะ ไม่ได้ให้เขาอดน้ำอะไรนะคะ ทุกคนจับมาก็มาผ่าเลย น่าสงสารมากเลยไก่สยาม ไก่เบานะคะ ทำใจอยู่ตั้งนานนะคะ กว่าจะผ่าได้เนาะ แต่เห็นหน่อเขาโตแล้วนะคะ ทุกคนคือหน่อเขาโตแล้ว ก็ต้องผ่าแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเขาก็ ถึงอายุของเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลี้ยงจอมเขาใหม่ ก็ถ้าเราเลี้ยงแบบดูแลเอาใจใส่นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เขาก็จะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมเนาะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนก็แป๊บเดียวนะคะ เขาก็จะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ต้องมือเบาๆนิดนึงนะคะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ก็อาจจะต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตัดรากเขาออกน่าจะไม่สวยงามเท่าไหร่ นี่นะคะ ก็เราก็จะใช้แปรงนะคะ มาถูทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เขาขาวๆเนาะ แล้วเราค่อยมาผ่าหัวกันนะคะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขี้ยวเขาน้อยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตาหน่อที่เมื่อกี้ออกไป ต้นนี้หน่อนี้นะคะ ก็จะมีตานี้ขึ้นมาเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้ นี่ เท่าฝาโคกได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้บาวก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะ ขาวๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน เมื่อกี้ใช้แปรงนะคะ พอดีว่ามันถ่ายมือเดียวนะคะ ทุกคน มันไม่สามารถที่จะทำให้ดูตอนที่เราแปรงได้เนาะ ก็นี่แหละค่ะ เราล้างมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปผ่าหัวกันนะคะ ด้านในเนาะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็ ปล่อยให้เขาอ่าปูนเขาแห้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกอีกทีนึงนะคะ ทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปผ่าหัวตัวนี้กัน นี่นะคะ บาวก็จะผ่าวางบนเขียงตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหินที่เตรียมไว้นะคะ หินที่แช่น้ำเตรียมไว้เนาะ อุปกรณ์เพาะชำเรา เตรียมไว้สามกระปุกนะคะ นึกว่าจะหัวใหญ่ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองผ่าตรงนี้ดูนี่นะคะ ให้ชมกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้ มีเขี้ยวไม่เยอะนะคะ ผ่าสดหัวกรอบมากเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นส่วนก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ใช้มีดคัตเตอร์นะคะ คมๆปาดลงไปเลยนะคะ เพราะเขาจะกรอบมากนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็เราก็จะหั่นอย่างนี้เลยนะคะ หัวเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน หัวไม่ใหญ่นะ หัวเล็กนิดเดียว ตรงนี้ก็จะ เราจะไม่ผ่าชิ้นเล็กมากนะคะ ทุกคน แต่อันนี้ก็จะทำการ ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงที่งอกดีที่สุดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาหั่นกันโลด เนี่ยรอยแตกมันเห็นไหมคะทุกคน มัน มันเปราะมาก นี่นะคะ ประมาณนี้ เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ผ่ากลางไปเลย พึบลงทีเดียวเลยนะคะ เราก็มาหั่นตรงนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้หัวเขาไม่ใหญ่นะคะ ก็ชิ้นกลาง ชิ้นเนื้อกลางเขาก็ ไม่ค่อยมี อันนี้ก็ เอาไปด้วยเลย อืมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาตรงนี้นะคะ ไปล้าง ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไป นี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ สักประมาณ เป็นสิบน้ำเลยนะคะ ทุกคนไป อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดก๊อกเลย ก็จะ เอานี้ลงร่อนเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ เนี่ยน้ำมันจะขุ่นๆเห็นไหมคะทุกคน น้ำขุ่น นะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนก่อน ร่อนก่อน น้ำแรกจะขุ่นมากนี่นะคะ ขุ่นเลย เราต้องเท เททิ้ง น้ำสองนะคะ ก็จะล้างอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะ แล้วก็จะสำเราจะไม่ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเราไม่แพ้เนาะ แต่ถ้าใครแพ้ก็ใส่ถุงมือนะคะ ทุกคนใส่ถุงมือนะ ล้างให้สะอาดเลย เอาแบบนี้นะคะ เป็นสักสิบรอบเลยนะคะ ทุกคน เพื่อให้มั่นใจว่าเขายางเขาหมดแล้วนะคะ ไม่งั้นเขาจะเน่านะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ จะร่อนๆอย่างนี้นะคะ ประมาณสักสิบครั้งนะคะ ทุกคน เอา เอาให้มั่นใจว่าสะอาดจริงๆเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วกันเนาะ อันนี้เราก็ล้างให้ชมเฉยๆนะคะ โอเคนะ อันนี้ก็คือน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคน จับดูมันไม่ลื่นแล้วนะคะ คือสะอาดแล้วแหละเนาะ ถือว่าสะอาดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้ อ่า เป็น เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน อันนี้คือสารส้มนะคะ สารส้มเดี๋ยวเราจะแกว่งน้ำ แป๊บหนึ่งนะคะ แกว่งน้ำสารส้ม ไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน แป๊บเดียว ตรงนี้นะคะ น้ำสารส้มเพื่อ แช่หัวบอนนะคะ ไม่ให้เขา เน่าไม่ให้ขึ้นราเนาะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอา หัวบอนสีใส่ลงไป
อย่างนี้นะคะทุกคนแช่ไว้ในน้ำสารส้มประมาณ ห้านาทีนะคะ เราจะแช่ไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วครบห้านาทีเสร็จปุ๊บเราจะเอาไปซับที่ทิชชู่นะคะ โอเค เดี๋ยวปล่อยเขาทิ้งไว้สักห้านาทีก่อน
แช่น้ำปูนใสไปแล้วนะคะ ปั่นไปประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เราก็จะมาซับ ทิชชู่ไว้ก่อนนะคะ ให้เขาหมาดๆก่อน ซับไว้ก่อน พัดลมมันพัด <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะผึ่งให้เขาหมาดๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องเอาให้แห้งมากนะ แค่ให้หมาดๆนะคะ ให้น้ำ ให้น้ำเขาแบบ นี่ออกไปหน่อย ประมาณสัก ตรงนี้ก็ สามถึงห้า นาทีนะคะ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเราก็ผึ่งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ รอให้เขาหมาดๆแล้วเราค่อยมาจัดการเอาลงกระปุกกันนะคะ
นี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็ทำการแยกหน่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มาปลูกหน่อกันไว้แล้วนะคะ เราก็แช่น้ำไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ คืนนี้ก็จะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้เขา เข้าที่เข้าทางก่อนเนาะ ให้เขาชุ่มชื่นก่อน โชคดีนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ อากาศชุ่มชื่นแบบนี้เขาก็จะฟื้นตัวเร็วนะคะ นี่อันนี้คือเป็นคุณแม่แล้วนะคะ ทุกคน คุณแม่ไก่นะคะ เป็นต้นจอมไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นคุณลูกไก่นะคะ เป็นหน่อนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้ชิ้นผ่าหัวนะคะ เขาหมาดๆเดี๋ยวเราก็จะนำลงกล่องนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็น ใบที่ เขา แก่แล้วนะคะ เราตัดออกไปใบหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จะเหลือไว้สามใบนะคะ ต้นจอมเขาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เขาก็จะฟื้นตัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาเข้ากระโจม ตรงนี้อีกทีนึงนะคะ มาเอาลงกระปุกกันเลยนะคะ วางไปเลย อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกดนะคะ วางไปเลย เราก็จะวางไปเลยแบบนี้เลย เราจะวางห่างๆหน่อยนะคะ เพราะว่าก็ เตรียม กระปุกไว้เยอะอยู่ จะวางห่างๆกันไปเลย เพราะว่าเตรียม กระปุกไว้ตั้งสามอัน <laughs> โอเคนี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเบาขอเรียงอีกสองกระปุกให้เสร็จก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลสรุปกันเนาะ นี่นะคะ ทุกคนไก่สยามนะ ก็ทำการผ่าหัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไก่สยามเดี๋ยวเราก็จะคอยอัปเดตให้คุณผู้ชมชมเรื่อยๆนะคะ ว่า เออพัฒนาการของเขาเป็นยังไงกันบ้างถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอก็จะมีมาแบ่งปันกันนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับไก่สยามเนาะ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ